สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่ม ยอดคนถูกใจคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บของเราอันแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วก็จะเจอช่อง 4 ช่องแบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KMM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มคนถูกใจคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกให้มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ TikTok บริการแนะนำนะครับ ราคาถูกทำงานรวดเร็วนะครับก็ให้ทุกคนเลือกอันนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ บริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกอันนี้เลยนะครับ คนถูกใจคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 5023 นะครับให้ทุกคนเลือกอันนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้เราไปที่คลิปวิดีโอของเรานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ10นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสัก100ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึง4บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนะครับกำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในเว็บของเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อังเปา Wallet นะครับ แล้วก็เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้กันได้เลยนะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูกันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูรายละเอียดด้านหลังนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ kmm-th ได้เลยนะครับ และอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ หรือใครจะสแกน QR Code ด้านขวานี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดคนถูกใจคลิปวิดีโอ TikTok เราขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดขึ้นครบแล้ว นะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาเกือบจะครบแล้วนะครับ อีกไม่นานก็ขึ้นจนครบนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มคนถูกใจคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งเว็บไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ